พร้อมทุกอย่างแต่ต้อง connect ให้ติดถึงจะเป็นผู้อยู่รอดค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวปาริชัดพงษ์รณฤทธิ์ค่ะ กรรมการบริษัทเกี๊ยวหมีซ่า สี่ห้าหก ค่ะ ร้านของเรานะคะจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเกี๊ยวซ่าและทาโกยากิค่ะ เรานะคะเป็นผู้คิดค้นเกี๊ยวซ่าให้ตอบโจทย์กับวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราเป็นเกี๊ยวซ่าที่ไม่ผสมผักและไม่ผสมขิงค่ะ จึงตอบโจทย์กับผู้ที่ทานเกี๊ยวซ่านะคะ แต่ไม่ชอบทานผักนั่นเอง และเรายังมีซอสให้เลือกมากมายหลากหลายค่ะ เราได้คิดค้นซอสเกาหลีเป็นของตัวเองค่ะ และนำผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นมาใช้ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นเนี่ยค่ะทำให้เราลดต้นทุนในการผลิต และพัฒนาสูตรเกี๊ยวซ่าที่เป็นไส้ seasoning นะคะ คือเป็นไส้หวานนั่นเอง แต่เราจะจำหน่ายในช่วงของเทศกาลในช่วงปีใหม่เท่านั้นนะคะ เพราะว่าต้อง dip กับผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ ในช่วงแรกที่เราดำเนินธุรกิจมาเนี่ยค่ะ เรามีอุปสรรคในเรื่องของการผลิตค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงค่ะ เนื่องด้วยเราเป็นการทำแผ่นแป้งแบบ homemade เอง และไส้เนี่ยค่ะ เราได้พัฒนาให้มันเป็นคล้าย original แต่ไม่ได้มีความเป็น original ขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าหนึ่งเราต้องตอบโจทย์กับคนที่ทานในท้องถิ่นของเราด้วยค่ะ และได้พัฒนาต่อยอดขึ้นมาเป็นการขึ้นสูตรกับโรงงานค่ะ ดังนั้นเราจึงได้เข้าโครงการ NEC DIPROM ค่ะ จากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ ได้ช่วยเรานะคะ ในเรื่องของตัวกลางระหว่างตัวเราและซัพพลายเออร์ค่ะ เราจึงพัฒนาสูตรและแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ หลังจากที่เข้าร่วมโครงการ NEC DIPROM นะคะ ปาก็ได้เข้าใจนะคะในแก่นหลักของการวาง business model มากยิ่งขึ้นค่ะ เนื่องด้วยจากก่อนหน้านี้นะคะ ทางเราเนี่ยมีแฟรนไชส์ค่ะ แต่เราไม่ได้มี business model ที่เป็น success ขนาดนั้นนะคะ ได้มีอาจารย์ค่ะ ได้มาสอนเรื่องการทำ business model canvas ทำให้เราได้มองภาพรวมของธุรกิจของเราเนี่ยค่ะ ไกลมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเลยเนี่ยทำให้เรานะคะได้เจอกับน้องเชฟธันวาค่ะ เป็น Master Chef Thailand นะคะ น้องนะคะเป็นผู้ที่เข้ามาสอนในโครงการ NEC DIPROM ครั้งนี้ด้วยค่ะ และการเข้าร่วมโครงการ NEC DIPROM ทำให้เราได้รู้จากการวางแผนในเรื่องของเงินทุนและแหล่งเงินทุนต่างๆ และ connection มากมาย ว่าเราจะขยายธุรกิจของเราหรือดำเนินธุรกิจของเราไปในทิศทางไหนมากยิ่งขึ้นค่ะ ช่องทางการขายจากเดิมนะคะ เราจะขายช่องทางผ่าน Delivery อย่างเดียวเท่านั้นในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการนะคะ เราได้มีการพัฒนาและก็ขยายแฟรนไชส์มากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยการทำ เอส โอ พี อาหารขึ้นมานะคะ ระบบ เอส โอ พี นะคะ เป็นระบบที่เราควบคุมมาตรฐานในการที่จะปรุงอาหารค่ะ อย่างเช่นนะคะ การที่ลูกค้าซื้อแฟรนไชส์ของเราไปนะคะ เราจะมีขั้นตอนการทำตั้งแต่หนึ่งการวางเกี๊ยวลงไปแบบไหน การเรียงเกี๊ยวแบบไหนนะคะ แล้วก็เทน้ำปริมาณกี่มิลลิลิตรนะคะ ใช้เวลาในการจับเวลาประมาณกี่นาที และมีการตรวจเช็คนะคะ อุณหภูมิทุกครั้งในการปรุงของลูกค้าค่ะ ดังนั้นจึงเป็นวิธีที่ง่ายมากๆ สำหรับคนที่ไม่สามารถปรุงอาหารได้ก็ยังสามารถทำอาหารได้เหมือนกับสาขาของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังได้นำหลักกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยหัวและใจ อุตสาหกรรมคู่ชุมชนค่ะ ให้สมดุลและยั่งยืน อุตสาหกรรมดีชุมชนดีหน่วยงานดี เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จ สี่ มิติค่ะ สร้างภาพลักษณ์และคุณค่าใหม่ของอุตสาหกรรม ผ่าน สี่ กลไก โตได้โตไวโตไกลโตให้ยั่งยืน การที่เรานำกลไกทั้ง สี่ นะคะ มาใช้ให้ครบทั้ง สี่ มิติก็คือ ระบบของเราค่ะ เป็นระบบที่พัฒนาได้อย่างดีและเรียบร้อยที่สุดแล้วนะคะ เราพร้อมที่จะขยายสาขาทั่วประเทศนะคะ ให้กับลูกค้าที่อยากที่จะโตไปพร้อมกับเราด้วยค่ะ ทางร้านของเรานะคะ ได้มีการตอบแทนชุมชนด้วยวิธีการใช้วัตถุดิบในชุมชนนะคะ ตัวผักตัวซอส ตัวเกี๊ยวทุกอย่างของเรานะคะ เป็นวัตถุดิบที่มาจากชุมชนทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ผ่านทาง Facebook ค่ะ เกี๊ยวหมีซ่าเพชรบูรณ์ค่ะ โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด หก สอง สาม สอง สี่ ค่ะ การมี connection ที่ดีเท่ากับว่าเรามีตัวช่วยและที่ปรึกษาที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ A little bit บิดอีกนิด พลิกมุมมอง